วิทยาการที่ก้าวหน้า ชีวิตความเป็นอยู่ที่ทันสมัย อะไรที่ใหม่ๆล้ำยุค ขอเชิญติดตามใน ไต้หวันไฮเทค
คุณผู้ฟังที่รักครับ พบกันอีกแล้วในไต้หวันไฮเทคนะครับ ในวันนี้แสงชัยจะนำเสนอเรื่องราวของดาวเทียมดวงแรกของโครงการ Formosat 8 ซึ่งมีชื่อเรียกว่าฉีปัวหลินเข้าสู่วงโคจรสำเร็จ ดาวเทียมดวงแรกของโครงการ Formosat 8 ซึ่งก็คือดาวเทียมฉีปัวหลินนี่นะครับ ก็มีการปล่อยขึ้นสู่อวกาศในช่วงเช้ามืดของวันที่ 29 พฤศจิกายนที่ผ่านมาเข้าสู่วงโคจรอย่างราบรื่นเมื่อเวลา ตี 5:04 น.ตามเวลาในไต้หวัน และจากนั้นนะครับ ศูนย์อวกาศแห่งชาติไต้หวันก็ได้มีการแถลงเมื่อเวลา ตี 5:34 น.ว่าดาวเทียมมีการติดต่อกับสถานีภาคพื้นดินที่ประเทศนอร์เวย์เป็นครั้งแรกแล้ว โดยเวลาติดต่อกับสถานีภาคพื้นดินที่นอร์เวย์นี่นะครับ ก็เป็นเวลายาวนาน 11 นาทีกับ 51 วินาที มีการส่งข้อมูลเบื้องต้นยืนยันว่าดาวเทียมอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ และหลังจากนั้นก็จะมีการโคจรผ่านน่านฟ้าไต้หวัน และติดต่อกับสถานีภาคพื้นดินในไต้หวัน ในเวลา 10 นาฬิกาเศษๆนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นการติดต่อกับสถานีภาคพื้นดินของไต้หวันเป็นครั้งแรก เมื่อ 29 พฤศจิกายน ก็ต้องบอกว่า Formosat 8 นั้นเป็นกลุ่มดาวเทียมสำรวจระยะไกลเชิงแสง ซึ่งภาษาอังกฤษก็เรียกว่า Optical Remote Sensing นะครับซึ่งก็เป็นกลุ่มดาวเทียมที่ไต้หวันเนี่ยทำการ พัฒนาเองเป็นครั้งแรก โดยดาวเทียมดวงแรกนั้น ก็คือมีรหัสว่า FS8A นั้นมีสัดส่วนการผลิตชิ้นส่วนสำคัญในประเทศก็คือในไต้หวันเนี่ยสูงถึง 84% และประธานาธิบดีไล่ชิงเต๋อก็ได้ตั้งชื่อดาวเทียม FS8A นี้ว่าฉีปัวหลิน เป็นการรำลึกถึงจิตวิญญาณของผู้กำกับสารคดีผู้ล่วงลับฉีปัวหลินนะครับ ซึ่งฉีปัวหลินนี่ก็ถือว่าเป็นนักถ่ายภาพจากเครื่องบินที่ถ่ายภาพไต้หวัน แล้วก็เป็นภาพที่มีประโยชน์ในการที่จะใช้ในเรื่องของการวางแผน การใช้ทรัพยากร การใช้ผืนดินของไต้หวันอย่างมีประโยชน์นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยประธานาธิบดีก็เลยได้ตั้งชื่อดาวเทียม Formosat FS8A นี้ว่าฉีปัวหลิน ก็หวังว่าดาวเทียมดวงนี้จะคอยเฝ้ามองบันทึกแล้วก็ทำให้โลกนั้นเห็นไต้หวันจากเบื้องบนอวกาศได้อย่างชัดเจน ก็ต้องบอกว่าการปล่อยจรวด Formosat 8A นี้นะครับก็ไม่ใช่เรื่องที่จะราบรื่นนะครับก็คือว่ามีการเลื่อนการปล่อยจรวดถึง 5 ครั้งเดิมเนี่ยก็กำหนดว่าจะปล่อยเวลา 02:18 น.ของวันที่ 29 แต่ทาง SpaceX นะครับซึ่งเป็นผู้รับจ้างในการปล่อยจรวดเนี่ยก็ประเมินว่ามีความเสี่ยงด้านการชนกันหลังเข้าวงโคจรก็เลยเลื่อนเป็น 02:44 น.แล้วก็ใช้จรวด Falcon 9 เที่ยวบิน Transporter 15 นะครับก็เป็นการปล่อยจากฐานอวกาศแวนเดนเบิร์กรัฐแคลิฟอร์เนียของสหรัฐปล่อยขึ้นสู่อวกาศสำเร็จโดยราบรื่นดาวเทียมฉีโปลินนั้นก็มีการแยกตัวออกจากจรวดเวลา 05:04 น.ตามเวลาในไต้หวันแล้วก็เข้าสู่วงโคจรตามที่กำหนดเอาไว้ ทางผู้อำนวยการศูนย์อวกาศแห่งชาติของไต้หวันคือนายอูจงซินก็บอกว่าสถานีภาคพื้นดินนั้นที่รับผิดชอบในการอัปโหลดคำสั่งแล้วก็รับข้อมูลก็มีทั้งหมด 3 แห่งในไต้หวันตั้งอยู่ที่เมืองซินจูเทาหยวนแล้วก็ไถหนันโดยรวมถึง2สถานีในต่างประเทศได้แก่ที่สวาลบาร์ดของนอร์เวย์แล้วก็สถานีวิจัยโทรลในแอนตาร์กติกานายอูจงซินก็บอกว่าหลังจากที่ดาวเทียมเข้าสู่เส้นทางการโคจรแล้วก็มีการติดต่อครั้งแรกที่สถานีนอร์เวย์ โดยช่วงดังกล่าวนั้นดาวเทียมก็ยังอยู่ในโหมดความถี่ต่ำข้อมูลสุขภาพก็คือข้อมูลทั่วไปของดาวเทียมเนี่ยนะครับก็มีการบ่งชี้ว่าแผงโซลาร์เซลล์กางออกสมบูรณ์แล้วระบบขับเคลื่อนมีแรงดันปกติอุณหภูมิแบตเตอรี่ปกติระบบควบคุมทิศทางเริ่มทำงานแล้วแล้วก็จะมีการติดต่อครั้งต่อไปกับภาคพื้นโลกและจะมีการส่งคำสั่งให้กับดาวเทียมเพื่อปรับสถานะของดาวเทียมให้มีความเสถียรยิ่งขึ้น ศูนย์อวกาศแห่งชาติของไต้หวันก็ได้แถลงเพิ่มเติมบอกว่านอกจากดาวเทียมฉีโปหลินของ Formosat 8 แล้ว ก็ยังมีดาวเทียมขนาดเล็กแบบ CubeSat นะครับก็คือมีการส่งดาวเทียมขนาดเล็กพร้อมกับดาวเทียม Formosat 8 เข้าสู่วงโคจรโดยดาวเทียมขนาดเล็ก CubeSat เนี่ยก็มี 5 ดวงด้วยกันที่ร่วมเดินทางไปกับจรวด Transporter 15 เข้าสู่วงโคจรภารกิจที่ความสูง 510 กิโลเมตรในเวลา 03:16 น.ของวันที่ 29 ทีนี้เนี่ยนะครับดาวเทียมขนาดเล็กที่เรียกว่า CubeSat เนี่ยที่มีทั้งหมด 5 ดวงนั้นก็จะมี 3 ดวงที่พัฒนาโดยศูนย์อวกาศแห่งชาติกับบริษัทท้องถิ่น 3 รายมีชื่อเรียกว่าจงเชี่ย Number 1 เฮยเยวน Number 1 แล้วก็ซินเทียนอง Number 1 และยังมีอีก2ดวงที่พัฒนาโดยมหาวิทยาลัยชั้นนำของไต้หวันหลายแห่ง เป็นความร่วมมือของหลายมหาวิทยาลัยนะครับ มีทั้งมหาวิทยาลัยเฉิงกง ไถต้า ไถเคอต้า แล้วก็ตั้นเจียง ที่ทำการพัฒนาดาวเทียมขนาดเล็กที่มีชื่อเรียกว่า Lilium 2 แล้วก็ Lilium 3 ครับ ก็เป็นข่าวที่น่าภาคภูมิใจนะครับ ในการส่งดาวเทียม Formosat 8 ดวงแรกของไต้หวันเข้าสู่วงโคจรครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยดาวเทียม Formosat 8 นั้นเป็นดาวเทียมที่ไต้หวันพัฒนาเองเป็นส่วนใหญ่นะครับ แล้วก็เป็นดาวเทียมที่สามารถถ่ายภาพความละเอียดระดับ 1 เมตร ก็คือว่าถ่ายจากอวกาศลงมาเนี่ยนะครับ เห็นชัดได้ในระดับพื้นที่ 1 เมตร ความชัดเจนระดับพื้นที่ 1 เมตรนี้มี 6 ดวงด้วยกัน แล้วก็ยังมีความละเอียดที่สูงขึ้นไปอีกนะครับ คือชัดเจนต่ำกว่า 1 เมตร ก็หมายความว่าสามารถมองเห็นได้ชัดเจนมากขึ้นนะครับ แม้พื้นที่ที่ต่ำกว่า 1 เมตรด้วยครับ นี่ก็ถือว่าเป็นความสำเร็จก้าวใหญ่ทีเดียวนะครับ ทั้งที่แต่ก่อนนี้ไต้หวันก็เคยมีการส่งดาวเทียมในโครงการ Formosat 5 เข้าไปสู่วงโคจรนะครับ แต่ว่า Formosat 5 นี้สามารถมองเห็นได้ชัดเจนในระดับ 2 เมตรเท่านั้นนะครับ ถ้าเป็นพื้นที่ต่ำกว่า 2 เมตรก็จะมองแบบเบลอๆ ไม่ได้ชัดเจนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องบอกว่าดาวเทียม Formosat 8 นั้นมีประสิทธิภาพที่สูงกว่ามากเลย ประธานาธิบดีไล่ชิงเต๋อของไต้หวันนั้นก็มีการกล่าวผ่านวิดีโอในวันปล่อยดาวเทียมนะครับ โดยบอกว่าการปล่อยดาวเทียมฉีโปหลินไม่ใช่เพียงจุดเริ่มต้นของโครงการ Formosat 8 แต่ว่าเป็นก้าวสำคัญของไต้หวันสู่ยุคอวกาศใหม่ ซึ่งปีที่แล้วประธานาธิบดีก็ได้เสนอวิสัยทัศน์การแข่งขันสู่อวกาศสำรวจมหาสมุทรในสุนทรพจน์เข้ารับตำแหน่ง เพราะเชื่อว่าการกล้าสำรวจอวกาศที่ยังไม่รู้จักจะเสริมความมั่นใจให้ไต้หวันยืนหยัดบนเวทีโลกได้มั่นคงยิ่งขึ้น เขาบอกว่าดาวเทียมฉีโปลินและดาวเทียมที่จะถูกปล่อยต่อไปนั้นจะเป็นการสร้างเครือข่ายการสำรวจพื้นโลกโดยได้ภาพถ่ายละเอียดสูงมาก ข้อมูลจะถูกนำไปใช้ในการวางผังเมืองในด้านการเกษตร การรับมือกับภัยพิบัติ การอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม จะช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตประชาชน เสริมความมั่นคงของชาติ ทำให้ไต้หวันนั้นมีพลังในการพร้อมรับกับความท้าทายต่างๆ และประธานาธิบดีไล่ก็ได้ย้ำว่ายุคอวกาศมาถึงแล้ว ไต้หวันนั้นไม่เพียงแต่สร้างดาวเทียมเอง แต่ยังเร่งสร้างฐานปล่อยจรวดเพื่อพัฒนาความสามารถในการส่งดาวเทียมเข้าสู่วงโคจรในอนาคตด้วย ซึ่งรัฐบาลก็จะเดินหน้าร่วมมือกับภาควิชาการอุตสาหกรรม เพื่อพัฒนาอุตสาหกรรมอวกาศให้เป็นฟันเฟืองสำคัญในห่วงโซ่อุตสาหกรรมอวกาศของโลก และจะสร้างภูเขาศักดิ์สิทธิ์ที่ป้องกันไต้หวันแห่งใหม่ก็ว่าได้ ประธานาธิบดีก็ได้ขอบคุณทุกคนที่ทุ่มเท เพื่อการพัฒนาอุตสาหกรรมอวกาศของไต้หวัน แล้วก็รวมถึงทีมงานในโครงการ Formosat 8 และพันธมิตรจากภาคอุตสาหกรรม การศึกษาหน่วยงานวิจัย แล้วก็ขอให้ดาวเทียมฉีโปหลินนั้นจะคอยเฝ้าดูแลบันทึกเรื่องราวไต้หวัน ทำให้โลกเห็นความฝัน ความกล้าหาญ และเห็นแสงแห่งพลังจากไต้หวัน คุณผู้ฟังครับ เราก็มาพูดคุยกันต่อในประเด็นดาวเทียม Formosat 8 ที่มีชื่อว่าฉีปัวหลินเนี่ยนะครับ ชื่อนี้มีความหมายครับ เพราะว่าเป็นชื่อของบุคคลที่มีความชำนาญในการถ่ายภาพจากที่สูงนะครับ ฉีปัวหลินนี้เป็นนักถ่ายภาพที่เขาจะนั่งเฮลิคอปเตอร์ขึ้นไปสู่บนท้องฟ้าของไต้หวัน แล้วก็ถ่ายภาพจากที่สูงลงมา ทำการเก็บภาพถ่ายที่เป็นประโยชน์มากเลย แต่ในที่สุดนั้นเขาก็ต้องจบชีวิตในอาชีพของเขา เพราะว่าเฮลิคอปเตอร์ขัดข้องนะครับ ในตอนนั้นก็เรียกว่าสร้างความโศกเศร้าให้แก่ประชาชนอย่างมากเลย เพราะสูญเสียบุคคลที่สำคัญบุคคลที่มีความสามารถสูง ผลงานของเขานั้นนับว่ามีประโยชน์มากปัจจุบันนั้นก็มีการเก็บภาพถ่ายของเขาเอาไว้เพื่อใช้ประโยชน์ในด้านต่างๆ การตั้งชื่อดาวเทียม Formosat 8 ดวงแรกนี้ว่าฉีโปหลินก็ถือว่าเป็นการรำลึกถึงบุคคลที่มีความสำคัญครับ แล้วก็ฉีถิงหวันนะครับ บุตรชายของเขาเนี่ยก็ได้กล่าวผ่านวิดีโอเมื่อเห็นดาวเทียมฉีโปหลินถูกปล่อยขึ้นสู่อวกาศอย่างราบรื่น โดยเขาบอกว่ารู้สึกดีใจแล้วก็ซาบซึ้งอย่างยิ่งเลย รู้สึกเป็นเกียรติมากเลย ไม่ใช่เพียงตัวเขาเองแต่ชาวไต้หวันทั้งประเทศก็เชื่อว่าคงจะมีความรู้สึกดีใจด้วย เขากล่าวว่าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปฉีโปหลินนั้นไม่ได้เป็นชื่อของบุคคลหนึ่งเท่านั้น แต่ว่าเป็นสัญลักษณ์แห่งจิตวิญญาณของไต้หวัน ดาวเทียมดวงนี้ก็เหมือนกับว่าเป็นตัวแทนพ่อของเขาที่จะคอยเฝ้ามองปกป้องไต้หวันจากท้องฟ้าในระดับที่สูงยิ่งขึ้นไป ฉีถิงหวันก็กล่าวว่าความสำเร็จการปล่อยดาวเทียมฉีโปหลินเป็นผลจากความร่วมมือทุกฝ่าย สะท้อนถึงจิตวิญญาณไต้หวัน ทุกคนร่วมแรงร่วมใจกัน แต่ละภาคส่วนขาดไม่ได้เลย แล้วก็เขาย้ำว่าดาวเทียมฉีโปหลินนั้นไม่เพียงแต่ช่วยให้ไต้หวันมองเห็นโลก แต่ก็ทำให้โลกเห็นไต้หวันว่ามีศักยภาพที่น่าทึ่งในด้านอวกาศด้วย เขาก็กล่าวด้วยน้ำเสียงที่เรียบ แล้วก็สะท้อนว่าพ่อของเขาเนี่ยเคยหวังให้สิ่งที่ตัวเองเห็นสามารถทำให้ทุกคนเห็นได้ด้วย ใช้พลังการมองเห็นสร้างการเปลี่ยนแปลง วันนี้ดาวเทียมฉีโปหลินที่สามารถถ่ายภาพความละเอียดสูงได้มากกว่าเดิมนั้น ก็จะทำให้ชาวไต้หวันเห็นผืนแผ่นดินบ้านเกิดของตนเองชัดเจนยิ่งขึ้น คุณผู้ฟังครับหลังจากที่ดาวเทียมฉีโป๋หลินขึ้นสู่อวกาศแล้วนะครับก็หลังจากได้มีการติดต่อภาคพื้นดินที่นอร์เวย์แล้วต่อมาก็มีการติดต่อภาคพื้นดินที่ไต้หวันอีกนะครับคือส่งสัญญาณมาที่สถานีภาคพื้นดินบนไต้หวันและสื่อสารกันนาน 12 นาทีเมื่อเวลา 10:42 น.ของวันที่ 29 พฤศจิกายนครับก็ถือว่าได้สื่อสารกับสถานีภาคพื้นดินไต้หวันค่อนข้างแต่ยาวนานศูนย์อวกาศแห่งชาติก็บอกว่าการติดต่อนั้นเป็นไปอย่างราบรื่นสถานะของดาวเทียมทุกอย่างก็อยู่ในระดับที่คาดการไว้ ผู้อำนวยการศูนย์อวกาศแห่งชาติของไต้หวันคือนายอูจงซินก็บอกว่าระบบสำคัญที่สุดของดาวเทียมก็คือคอมพิวเตอร์บนดาวเทียมระบบพลังงานแล้วก็ระบบควบคุมทิศทางซึ่งล้วนแต่ทำงานเป็นปกติระดับพลังงานของดาวเทียมนั้นเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องแสดงว่าการชาร์จไฟทำงานได้ดีแล้วก็จะมีการทดสอบเส้นทางไฟฟ้าหลักและสำรองในลำดับถัดไปด้วยเขาก็บอกว่าดาวเทียมนั้นยังอยู่ในโหมดปลอดภัยและมีแผนที่จะสลับเข้าสู่โหมดปฏิบัติงานปกติภายในไม่กี่วงจรข้างหน้าซึ่งก็คาดว่าจะเปิดใช้งานอุปกรณ์บรรทุกเพื่อถ่ายภาพภายใน1สัปดาห์และจะตรวจสอบอุปกรณ์ภายในทีละรายการ คาดว่าภายในประมาณ3เดือนนั้นก็จะเริ่มถ่ายภาพได้อย่างมีประสิทธิภาพ ศูนย์อวกาศก็ได้แถลงว่า หลังการติดต่อประสบความสำเร็จแล้วก็คาดว่าจะเปิดใช้งานระบบสำคัญอย่างเช่นเครื่องวัดดาวหรือที่เรียกว่า Star Tracker แล้วก็ระบบวัดความเร่งทิศทางระบบเซ็นเซอร์ต่างๆหลังจากผ่านการทดสอบแล้วก็จะเริ่มอัปโหลดคำสั่งการถ่ายภาพจาก Formosat 8 ซึ่งเป็นกลุ่มดาวเทียมสำรวจระยะไกลเชิงแสงที่ไต้หวันพัฒนาเองในอนาคตนั้นก็จะทยอยส่งขึ้นไปจนครบ8ดวงคาดว่าในปลายปีนี้เนี่ยคงจะสามารถส่งขึ้นไปได้เพิ่มอีก2ดวงนะครับแล้วก็จากนั้นก็จะส่งขึ้นไปเรื่อยๆทยอยส่งครบ8ดวงคาดว่าจะต้องถึงปี 2031 ทีเดียวแหละก็อีกประมาณ6ปีข้างหน้านะครับจึงจะสำเร็จตามโครงการครับก็เป็นที่คาดหวังว่าเมื่อดาวเทียม Formosat 8 เข้าสู่วงโคจรครบทุกดวงแล้วไต้หวันก็จะสามารถบริการภาพถ่ายจากดาวเทียมที่มีประสิทธิภาพสูงให้แก่ทั่วโลกได้ด้วยเช่นกันนะครับคุณผู้ฟังครับการพูดคุยในรายการไต้หวันไฮเทคครั้งนี้แสงชัยทีต้องขอยุติลงก่อนนะครับอย่าลืมกลับมาพบกับไต้หวันไฮเทคในครั้งต่อไปบ๊ายบายสวัสดีครับ